อยากถามนะคะ อาจารย์เคยมีเมียยังคะ
เคยมีเมีย
ใช่เคยมีเมียยังคะ
ก็ต้องเคยมีสิ
อ๋อ
อายุป่านนี้จะไม่ให้กูมีเลยหรือไงก็ต้องเคยมีสิ
อ๋อ
อายุป่านนี้จะไม่ให้กูมีเลยหรือไง มึงยังมีผัวได้ทำไมกูจะมีเมียไม่ได้คำถาม
โสดค่ะ
มึงโสดตาดีมึงเคยมีผัวไหม
ไม่มีโสดค่ะ
โอ้ก็สมควรกับการโสดทั้งนั้นนะ เอาจนได้อะนะ
กอะตอนนั่งสมาธิตัวเอาแต่ทำไมตอนนี้ยายหนูนั่งสมาธิถึงไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะครับ
ยายหนูอยู่ไหน ยายหนูอยู่ไหน
คุณยายมาไหมครับ
อ๋อยายอยู่โน่น
มาครับแต่
ทำไมยายไม่ถามเองอ้าวหายายไม่เจอแล้วอ้าวยายอยู่ไหน
อยู่ ตรง
และหนูนั่งสมาธิกับยายไหม
บ้างก็นั่งครับบ้างก็ไม่นั่งครับ
แล้วเรารู้สึกแบบเดียวกับยายไหม
บางที
แต่ที่ไม่รู้สึกมันเป็นยังไง
คือแบบรู้สึกปกติเลยครับ
แล้วที่เวลาไม่รู้สึกเป็นยังไง
ก็คือแบบ เหมือนตัวเองตอนนั้นน่ะน่าจะคิดไปเรื่อยแน่นอน
ยายก็เป็นแบบเดียวกับหนูนั่นแหละ คิดไปเรื่อยเหมือนกัน ประมาณนี้เนาะ
ขอบคุณครับ
จ้าสาธุเพราะเวลาเรานั่งสมาธิสิ่งสำคัญที่สุดคือมันต้องมีสติสัมปชัญญะ บางทีนั่งหลับไปแล้วยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอย่างเงี้ยยังคิดว่าตัวเองมีสติสัมปชัญญะดีอยู่แต่ความเป็นจริงตัวเองหลับไปตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะต้องรู้ตัวให้ชัดถ้ารู้ตัวไม่ชัดเนี่ยสติสัมปชัญญะไม่ดีการภาวนาอาจจะหลงได้อาจจะคิดไปเองได้อย่างเงี้ยนะก็ให้ระมัดระวังด้วย วันนี้จะใช้วิธีแบบสบายๆตอบคำถามเนาะเผื่อว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนได้ มีคนถามว่ารักอย่างไรถึงจะสมหวัง รักยังไงถึงจะสมหวังเอาจริงๆคำว่าสมหวังเนี่ยยากมากโอกาสในการที่จะสมหวังนะทุกอย่างมันเดินสู่ความพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักด้วยกันทั้งสิ้นมันไม่มีใครใช้ชีวิตแบบสมหวังไปเสียทุกเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าตั้งคำถามว่าจะรักยังไงให้สมหวัง อาจารย์ก็ต้องตอบว่าไม่ต้องรัก พอไม่ต้องรักก็ไม่ต้องผิดหวังไงเพราะฉะนั้นวิธีการสมหวังที่ดีที่สุดคือไม่ต้องคาดหวังกับสิ่งใดเลยถ้ายังมีความคาดหวังกับสิ่งใดย่อมผิดหวังเพราะสิ่งนั้นเพราะวิธีการง่ายที่สุดคืออย่าไปคาดหวังเมื่อไม่คาดหวังย่อมไม่ผิดหวัง เพราะเมื่อมีคำถามว่าจะรักยังไงให้สมหวังไม่ต้องรักเพราะมันจะได้ไม่ต้องมีความรู้สึกพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักได้ต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเราจะคาดหวังในความรักเนี่ยมันคาดหวังไม่ได้หรอกเราคาดหวังว่าเขาจะรักเราคนเดียวมันเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปไม่ได้สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็เดินจากเราไปอยู่ดีเราคาดหวังว่าเขาจะต้องไม่ เขาเรียกว่าเราจะต้องไม่นอกใจเรามันนอกใจไหมมันก็นอกใจเราคาดหวังว่าเขาจะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตจนวันตายปรากฏเวลาเขาตายจากเราไปอยู่กันจนตายก็จริงแต่สุดท้ายก็ทุกข์ร้อนใจอยู่ดีไหมก็ทุกข์ร้อนใจอยู่ดีเพราะเราพลัดพรากจากคนที่เรารักดังนั้นวิธีการที่สุดในการที่จะสมความรักมากที่สุดก็คือไม่ต้องรักเลย เราสามารถใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัย แต่ถ้าเราเลือกที่จะรักก็ต้องยอมรับในความทุกข์ที่เกิดขึ้นด้วยว่าทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแล้วแต่เดินสู่ความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นรักที่ดีที่สุดคือไม่ต้องรักนะง่ายที่สุด
ผมอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะคิดอย่างไรครับ ที่อาร์ตหล่อกว่าอาจารย์นะครับ เขาทำบุญอะไรมาล่ะครับ
อะไรนะ
ที่คุณอาร์ตหล่อกว่าอาจารย์นะครับเขาทำบุญอะไรมาครับ
แบบความว่าอะไรวะ
อาร์ต
อาร์ตทำไมนะ
ประสูครับ อยู่ข้างๆอาจารย์เลยครับ
อาร์ตพสุ
อยากถามว่าทำบุญอะไรมาถึงได้หล่อกว่าอาจารย์นะครับ
ใคร คนที่หล่อกว่าอาจารย์เหรอความหมายคือทำไมคนถึงหล่อกว่าอาจารย์อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม คนทำบุญมาหน้าตาดีเกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่ทำบุญมาดีเนี่ยเกิดมาจากอะไรรู้ไหมหน้าตาดีผิวพรรณงามมีผิวพรรณงามดุจทองอะไรต่างๆนานาเนี่ยหลายๆอย่างมันเกิดจากอะไรหนึ่ง รักษาศีลห้าใครก็ตามรักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์บริบูรณ์คนคนนั้นจะมีผิวพรรณเนี่ยงามดุจทองคำ ผิวจะละเอียดจะละออจะละมุนอีกนัยยะหนึ่งคืออะไรรู้จักแบ่งปันให้ทานจาคะของอันปราณีตแด่สมณะ แด่พระแด่สมณะพราหมณ์ ให้ของอันปราณีตของอันปราณีตคือเรารู้จักพิสดารวิจิตรบรรจงจะต้องเป็นของดีจะต้องเป็นของอันปราณีตไม่ใช่ของเหลือไม่ใช่ของเดนไม่ใช่ของอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นของอันปราณีตประดิษฐ์ประดอยในการประดิษฐ์ในการทำสิ่งนั้นอย่างดีเลิศเนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าโภคทรัพย์ในการทำให้เกิดมาหน้าตาดี อะไรอีกการที่ สมมุติยกตัวอย่างง่ายๆพระองค์บอกว่าดวงตาของพระองค์เนี่ยสวยดุจพญาโค เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์เวลามองใครเนี่ยพระองค์ไม่มองคนนั้นด้วยสายตาแห่งการค้อนควัก ไม่มองใครไม่จ้องเขมึงไม่มองใครด้วยสายตาแห่งการเกลียดชังอาฆาตพยาบาทมาตร้ายดวงตาจะสวยงาม ผิวพรรณละเอียดดุจทองอีกกรณีหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งคืออะไรเนี่ยอย่างเราตั้งคำถามมาอย่างเงี้ย รู้จักไตรถามว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาปอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลแล้วเอาไปทำตามในสิ่งที่ตั้งคำถามนั้นนี่ก็จะทำให้มีผิวพรรณงามละเอียดดุจทองคำ เนี่ยไอเหตุปัจจัยเหล่านี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยเกิดมาหน้าตาผิวพรรณงาม งามจากภายในสู่ภายนอกงามจากการลงมือในการปฏิบัติตามธรรมจากการปฏิบัติตามหลักคำสอนเนี่ยตัวเนี้ยเป็นมูลเหตุในการที่ทำให้คนเนี่ยหน้าตาดีผิวพรรณงาม ส่วนคนผิวพรรณทรามก็เกิดจากอะไรเกิดจากตรงกันข้ามกับเมื่อกี้นี้เลยพระเจ้าให้รักษาศีลห้าก็ไม่รักษาเลยให้ถวายของอันปราณีตก็ถวายแต่ของอันเป็นเดนไม่มีความปราณีตวิจิตรพิสดาร พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ไต่ถามว่าอะไรเป็นบุญเป็นบาปจะได้นำไปปฏิบัติได้ไม่คิดจะถามอะไรเลยทำเร็วทำชั่วไปตามเหตุตามปัจจัยไปตามความต้องการของตัวเอง เนี่ยวิถี จะทำยังไงให้พ่อค้าแม่ค้า มีกำลังใจและแรงสู้ในการขายของ จะมีบ้างที่ขายดีบ้างได้น้อยบ้างอยากให้อาจารย์บอกวิธีคิดในการขายของและมีกำลังใจทำหน้าที่ จริงๆอาจารย์คิดว่าคงไม่ต้องให้กำลังใจอะไรเยอะแยะเพราะคนเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขารู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าต้องรับมือกับสถานการณ์ในบริบทของการขายของของตัวเองยังไงไม่งั้นเขาคงไม่สามารถประกอบกิจการงานมาได้หลายสิบปี แต่บางคนที่จะต้องให้กำลังใจคือคนประเภทไหนคนที่ธุรกิจกำลังจะล้มกับคนที่เริ่มต้นธุรกิจใหม่เราจำไว้คนที่ธุรกิจกำลังจะล้ม คนที่กำลังจะสูญเสียกิจการงานของตัวเองไป วิธีการที่สุดคือ1ยอมรับตามความเป็นจริง ว่าเรากำลังจะสูญเสียร้านนี้ไปยอมรับให้ได้ก่อนว่ามันกำลังจะไปแล้ว 2กลับไปดูซิว่าต้นเหตุของการที่ร้านเรากำลังจะเจ๊งเนี่ยเป็นเพราะอะไรกลับไปดูต้นเหตุเริ่มไล่ลำดับเลยเราพูดจากับลูกค้าดีไหมสินค้าเราดีไหมช่องการกำจัดจำหน่ายเราดีไหมการจำแนกแจกแจงการทำการตลาดเราดีไหมเรา low tech เรา low เทคโนโลยีเกินไปหรือเปล่าเราไม่รู้จักแนะนำบอกกล่าวทำให้คนได้ยินได้ฟังหรือรู้จักเราไหมเรามีโอกาสในการที่จะขยายคนเนี่ยให้รู้จักเรามากขึ้นหรือเปล่า เราทำแบบนั้นไหมคำถาม ดังนั้นเมื่อเรารู้ต้นเหตุแห่งการที่เรากำลังจะสูญเสียร้านนี้ไปหรือกำลังจะเจ๊งไปเราก็รีบต้นในการไปทำอะไรไปแก้ไขที่ต้นเหตุ ต้นเหตุอยู่ตรงไหนแก้ไขต้นเหตุที่ตรงนั้นแล้วก็เริ่มพัฒนาปรับปรุงร้านตัวเอง renovate ใหม่ renovate การพูดจาของตัวเอง renovate ในการพัฒนาการตลาดกลยุทธ์ทางการตลาดลักษณะการขายรูปแบบการขายผลิตภัณฑ์ product packaging rebranding ให้หมดเลย เพื่อเริ่มต้นในการพัฒนากิจการงานของตัวเอง ดังนั้นอย่างแรกคือยอมรับความเป็นจริงว่าเรากำลังจะสูญเสียและยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ว่าเราเนี่ยทำอะไรหลายอย่างยังผิดพลาดจนเดินมาสู่การเจ๊งแบบนี้ได้ยอมรับให้ได้แล้วกลับไปแก้ไขจุดที่มันบกพร่องซะ บางคนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการแต่ไม่เคยยอมรับเลยว่าฉันเจ๊งเพราะขาดเพราะตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถไม่ยอมรับมัวแต่บอกฉันเก่งขนาดนี้ฉันขายดีขนาดนี้ของฉันมีคุณภาพขนาดนี้ทำไมถึงเจ๊งเป็นเพราะลูกค้าประเภทนี้ไม่ดีไปแล้วว่าลูกค้าเป็นเพราะทำเลแน่เลยโทษทุกอย่างยกเว้นโทษใคร ยกเว้นโทษตัวเอง เห็นไหมตัวเองไม่มีความสามารถเองแต่ไปโทษทุกอย่างเหตุปัจจัยภายนอกสุดท้ายเดินมาสู่ความล่มจมล้มเหลวในการทำธุรกิจกิจการงานของตัวเอง ดังนั้นคนจะลื้อตัวเองกลับมาใหม่ได้ ต้องยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนทำให้ตัวเองเนี่ยเสื่อมด้วยตัวเองดังนั้นวิธีการคืออะไรกลับไปแก้ไขตัวเองใหม่ซะแล้วเริ่มต้นในการรีบูตตัวเองใหม่เราจะได้เริ่มต้นในการดำเนินกิจการต่อไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรต่อไป ส่วนคนที่กำลังเริ่มต้นกิจการใหม่ ให้เริ่มต้นกิจการของตัวเองด้วยการมีสติสัมปชัญญะอย่าตั้งอยู่บนความประมาท อย่ารีบเร่งรีบร้อนในการรวยเร็วๆทำอะไรต้องช้าๆอย่าเร่งรีบวันนี้ขายดีมากเลยพรุ่งนี้ต้องลงทุนมากกว่าเดิมปรากฏลงทุนมากกว่าเดิมวันต่อไปขายได้ไหมขายไม่ได้ เราอย่าเอาเพียงวันเดียวมาเป็นเกณฑ์วัดว่าเราจะประสบความสำเร็จแล้วต้องดูภาพรวมตลอด1สัปดาห์ตลอด1เดือนวันไหนขายดีวันไหนขายน้อย ช่วงไหนเทศกาลช่วงไหนเวลาปกติช่วงไหนเงียบช่วงไหนบูมเราต้องดูให้หมดอย่าเพิ่งรีบร้อนในการลงทุน ดูไปสัก2เดือน3เดือน1ปีถ้าเรายังพอขายกิจการแล้วยังสามารถขายได้อย่าเพิ่งรีบร้อนในการขยายกิจการงานของตัวเองอย่าตั้งอยู่บนความประมาทอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขายได้ อย่าไปอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาลคิดว่าเอาเทพเทวามาตั้งเอากุมารทองเอานางกวักมาตั้งแล้วเดี๋ยวจะขายดีเองไม่ได้นะเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงความสามารถตัวเองมีแค่ไหนทำแค่นั้นลูกค้าตัวเองมีแค่ไหนทำแค่นั้นอย่าทำเกินกว่าลูกค้าที่ตัวเองมี ลูกค้าตัวเองมี100คนตัวเองทำขายมาของพันทำของมาขายพันคนคิดว่าขายหมดไหม ไม่หมดมันก็จะขายได้แค่100คนถูกต้องป่ะเราต้องประเมินให้ได้ว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งจะมีลูกค้ามาซื้อของเราวันละกี่อย่างวันละกี่คนวันละกี่ชิ้นเราถึงจะสามารถทำของมาพอดีเหลือก็เหลือไม่มากขาดก็ขาดไม่เยอะ ดังนั้นอย่าตั้งอยู่บนความประมาทต้องรอบคอบในการทำกิจการงานให้ดีมีสติสัมปชัญญะในการลงทุนในการทำมาหากินอาจารย์ไม่มีกำลังใจอะไรให้กำลังใจเดียวที่ดีที่สุดคือยืนอยู่บนพื้นฐานของหลักความจริง ใครยอมรับตามความเป็นจริงได้นั่นแหละกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วเราจะได้เอาความจริงนั้นไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกิจการงานกิจการร้านค้าร้านขายของเราให้ประสบความสำเร็จประสบความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เพราะอะไรเพราะเรายืนอยู่บนหลักความจริงยอมรับไปตามความเป็นจริงและแก้ไขทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความจริงและเหตุผลแค่นั้นเลยง่ายๆ ถามไหมเนาะ คำถามเยอะมากเลยอ่านให้ตายก็ไม่จบอะนะ เพราะเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เสร็จอาจารย์ว่าจะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควใช่ไหม ฮะสกายวอล์กคือตรงไหนมันมีสกายวอล์กด้วยเหรอที่ไหน ท่าน้ำแล้วมันคือตรงเดียวกับที่อาจารย์จะไปป่ะ อ๋อคนละตรงก็ไม่ไปไม่รู้จะไปเดินทำอะไรสกายวอล์กไปเดินดูอะไรมันมีอะไรให้ดู วิวโอ้ไม่ไปเสียเวลากูจะไปซื้อของ จะไปช้อปปิ้ง พวกเราก็ช้อปปิ้งที่นี่นะเขาช่วยก็ซื้ออาหารด้วยนะ ผัวเมียกันรักษาน้ำใจกันเป็นเรื่องดีไหมครับเอาดีสิ มึงจะไปทำลายน้ำใจกันทำไมล่ะ ก็ดีแล้วไงรักษาน้ำใจต่อกันการอยู่กันในฐานะของการเป็นคู่ครองสามีภรรยาหรือเป็นแฟนกันสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรมีความเมตตาต่อกัน คนเป็นพ่อเป็นแม่คนคนเป็นสามีภรรยาคนต้องมีคุณธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ หนึ่งมีความเมตตาเมตตาคือความปรารถนาดีกับทุกๆคน ปรารถนาดีต่อสามีภรรยาของตนไม่ว่าเขาจะทำผิดทำพลาดแค่ไหนก็ตามเราจะช่วยเขาแก้ไขปัญหาในความผิดพลาดนั้นด้วยความปรารถนาดี ไม่ใช่ซ้ำเติมกันนะ บางคนเนี่ยเห็นผัวตัวเองเมียตัวเองทำผิดทำพลาดเป็นไงล่ะกูบอกแล้วสมน้ำหน้ามึง อย่างนี้เรียกว่าไม่ปรารถนาดีต่อกันไม่มีความเมตตาสงสารต่อกันมันจะคบกันไปได้รอดยากมันไม่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันดังนั้นเวลาจะแนะนำบอกกล่าวสั่งสอนตักเตือนว่ากล่าวกันต้องอยู่ในบริบทของความว่าปรารถนาดีต่อกันและกันเสมอ สองมุทิตาคอยเมตตากรุณา กรุณาคืออะไรคือการที่รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลากรุณาเนี่ยคือลงมือช่วยเหลือเขาเขาทำอะไรไม่เป็นเขาขาดเงินทองให้แก่เขาได้ตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนเขากำลังเดือดร้อนไม่มีเงินจะกินข้าวในเดือนนี้ไม่มีเงินจะจ่ายหนี้จ่ายสินกำลังมีคนมาทวงหนี้ก็กรุณาต่อเขาด้วยการแบ่งปันทรัพย์นั้นให้กับเขาได้มีโอกาสในการนำไปใช้เพราะมันอยู่ด้วยกันน่ะเขาแบ่งเราบ้างเราแบ่งเขาบ้างกรุณาต่อกันหาข้าวหาน้ำให้เขากินซักผ้าซักผ่อนดูแลบ้านปัดกวาดเช็ดถูช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันไม่ใช่เอาเปรียบกัน นอนสบายอย่างเดียวให้เมียทำงานบ้านให้เมียล้างจานให้เมียซักผ้า แล้วก็ไม่ใช่ผัวนอนอยู่บ้านอย่างเดียวแล้วก็ให้ผัวทำงานอย่างเดียวตัวเองนอนไม่ได้ เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่าไปเกี่ยงว่านั่นหน้าที่เธอนี่หน้าที่ฉันอะไรที่เราสามารถกรุณาต่อกันได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในยามที่เขาเหนื่อยยากก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมุทิตาเวลาเขาเจออะไรที่เป็นปัญหามาพยายามให้กำลังจิตกำลังใจแก่เขาอย่าไปดูถูกเหยียดหยามกันอย่าซ้ำเติมซึ่งกันและกันต้องให้กำลังจิตกำลังใจต่อกันและกันเสมอ สี่ตัวสุดท้ายอุเบกขาเราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วแสดงออกทุกอย่างอย่างดีเลิศแล้วอย่าลืมวางเฉยด้วย คำว่าอุเบกขาเนี่ยคือ เราอย่าไปยินดียินร้ายเกินไปเราอย่าเอาใจเข้าไปร่วมเกินไปถึงที่สุดแล้วเราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ก็ต้องวางใจเป็นกลางอยู่กับปัจจุบันขณะบ้างไม่ต้องเข้าไปยินดียินร้ายบ้างไม่จำเป็นต้องไปทุกข์กับเขาทุกเรื่อง ถ้าเราทุกข์กันไปทุกเรื่องแล้วใครจะตั้งหลักตั้งเกณฑ์มีสติสัมปชัญญะในการติเตือนกันได้ในการแก้ไขปัญหาให้แก่กันและกันได้ไอ้นี่ก็ทุกข์สามีก็ทุกข์ภรรยาก็ทุกข์ต่างคนต่างทุกข์ด้วยกันทั้งคู่ไม่มีใครมีสติสัมปชัญญะในการติเตือนในการดึงออกจากความทุกข์นั้นสุดท้ายก็ล่มจมล้มเหลวลงไปด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นต้องมีคนหนึ่งอย่างน้อยเป็นตัวตั้งหลักตั้งเกณฑ์ตั้งสติสัมปชัญญะในเวลาที่คนหนึ่งล้มเพื่ออะไรเตือนสติและแก้ไขปัญหาให้แก่กันและกันให้ได้ นี่นะต้องมีคุณธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อกันและกันเสมอ ถ้าสามารถเพิ่มศีลข้อ6อาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องอะไรไม่ต้องไปคิดเองพระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วศีลข้อ6คืออะไรสำหรับคนรักษาอุโบสถ8ประการละเว้นจากการกินอาหารในยามวิกาลและราตรีมันมีแล้วข้อที่6มันมีถึง8ข้อนู่นไม่ต้องไปคิดเองอะนะ โอ้โหมันขึ้นไปได้ยังไงวะน่ะ แล้วไม่จะถึงไหมน่ะ
ถึงไหมคะ
โอเคได้ยินอยู่
ก็ เป็น FC อะค่ะ ติดตามตั้งแต่อาจารย์ ลง YouTube ใหม่ๆที่แรกที่รับฟังอ่ะก็ยังว่าผู้ชายคนนี้พูดจาแต่ละคำแต่ว่า ตอนหลังมันก็พูดจริงอ่ะใช่อ่ะเลยตื่นตามเลยค่ะทีนี้ก็เลยความเชื่ออะไรที่แบบหลงผิดมาไม่มีละ มีแต่ตื่น ตามอะค่ะ
ตื่นตามอย่าตื่นตูมนะ
ก็อย่างที่จำติดใจเลยก็ไอ้คำว่าสละจาคะค่ะอาจารย์ ที่แบบ ตอนนี้ทำได้เยอะเลยค่ะกับคำนี้ค่ะ
สาธุอนุโมทนาจ้าสาธุสาธุ ใครมีคำถามอีก
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
อยู่ไหนอ๋อ ไหนอ่ะคนถาม
นี่ครับนี่ครับ
โอเคอ่ะ
ถามอาจารย์ว่า ถ้าอยาก
ไม่มันปิดอยู่หรือเปล่า
ถามอาจารย์ว่าถ้าอยาก เป็นเศษดินปลายเล็บในชาตินี้ต้องปฏิบัติตัวยังไงคะ
ศีลสมาธิปัญญา ศีลห้ารักษาให้ได้สมาธิวันหนึ่งคืนหนึ่งเจริญอานาปานสติหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันขณะวันละ5 นาที10 นาทีค่อยๆเพิ่มขึ้นไปพัฒนาขึ้นไปมีสติจดจ่ออยู่ในอารมณ์เดียว ทำแบบนี้แล้วก็ตัวท้ายคือปัญญาพิจารณารู้เห็นไปตามความเป็นจริงเนี่ยเศษดินปลายเล็บ เศษดินปลายเล็บคือคนที่มีโอกาสในการไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์น่ะหรือโอกาสในการบรรลุธรรมปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมมันยากมันหาได้น้อยดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรทำความเพียรในการปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนอะไรทำตามพระองค์แบบนั้นขวนขวายในการละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันขณะอยู่ตลอดเวลา ละทิ้งความเลวความชั่วเจริญความดีละทิ้งอกุศลเจริญกุศล ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันตลอดเวลาเนี่ยเรียกว่าเศษดินปลายเล็บแค่นี้เลย สาธุ